ฮั่นฮุ่ยเริ่มแสดงอาการทรุดโทรม สุขภาพอ่อนแอจากสุราและความเครียด พระองค์พยายามขอร้องมารดาให้ลดทอนความโหดร้าย แต่ทุกถ้อยคำกลับจมหายไปในความเงียบ ลฺหวี่ จื้อมองบุตรชายด้วยสายตาซับซ้อน ระหว่างความเป็นแม่กับความเป็นผู้ปกครอง นางเลือกสิ่งหลัง นางเชื่อว่าโลกใบนี้ไม่เปิดโอกาสให้ผู้มีเมตตาได้ครองอำนาจ และความอ่อนโยนของฮั่นฮุ่ยคือสิ่งที่จะนำหายนะมาสู่ราชวงศ์ อำนาจหลังม่านมังกรจึงยังคงทำงานอย่างไม่หยุดยั้ง คำสั่งจากไทเฮาถูกส่งออกไปโดยไม่ต้องมีพระนามจักรพรรดิ ผู้คนในราชสำนักเริ่มเข้าใจโดยไม่ต้องเอ่ยถามว่า ใครคือผู้ตัดสินชะตาแผ่นดินอย่างแท้จริง ลฺหวี่ จื้อไม่ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะบ่อยครั้ง แต่เงาของนางปกคลุมทุกตำหนัก ทุกเมืองและทุกกองทัพ ในยามค่ำคืน ลมหนาวพัดผ่านลานหินของวังหลวง เสียงระฆังยามดังแผ่วเบา ลฺหวี่ จื้อยืนมองท้องฟ้าอย่างเงียบงัน นางรู้ดีว่าอำนาจไม่มีวันเป็นของผู้ใดตลอดไป ยิ่งกำแน่นเท่าใด ยิ่งมีผู้จ้องจะแย่งชิงมากขึ้นเท่านั้น แต่ตราบใดที่นางยังมีลมหายใจ นางจะไม่ยอมให้ใครพรากอำนาจนี้ไปง่ายๆ แผ่นดินฮั่นในวันนี้อาจสงบเงียบ แต่ใต้ความเงียบนั้นคือพายุที่กำลังก่อตัว และแม้ไทเฮาจะยืนอยู่เหนือพายุ นางก็รู้ดีว่าสักวันหนึ่ง พายุนั้นอาจย้อนกลับมาฉีกกระชากทุกสิ่งที่นางสร้างขึ้นมาเอง
ฤดูใบไม้ร่วงปีสุดท้ายแห่งชีวิตลฺหวี่ จื้อมาถึงอย่างเงียบงัน ใบไม้ในฉางอานร่วงหล่นไม่ต่างจากอำนาจที่เริ่มสั่นคลอนภายใต้ฝ่ามือของนาง ร่างของไทเฮาผู้เคยแข็งแกร่งเริ่มอ่อนแรง ความเจ็บป่วยกัดกินทีละน้อย แต่สายตาของนางยังคงคมกริบ นางรู้ดีว่าเวลาของตนใกล้หมดลง และสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าความตาย คือโลกหลังจากที่นางไม่อยู่อีกต่อไป โลกที่อำนาจซึ่งนางยึดไว้แน่น อาจกลายเป็นเปลวไฟย้อนกลับมาเผาผลาญทุกสิ่ง หลังการสิ้นพระชนม์ของฮั่นฮุ่ย แผ่นดินฮั่นตกอยู่ในมือของเด็กจักรพรรดิที่ถูกเชิด ลฺหวี่ จื้อขึ้นเป็นไทเฮาผู้สำเร็จราชการอย่างเต็มรูปแบบ นางแต่งตั้งจักรพรรดิองค์แล้วองค์เล่า ถอดถอนเมื่อไม่เป็นที่พอใจ บางองค์มีชีวิตอยู่ไม่นานพอจะเข้าใจด้วยซ้ำว่าตนคือฮ่องเต้ ความจริงข้อนี้ในเอกสารประวัติศาสตร์มีข้อขัดแย้ง บางแหล่งระบุว่าจักรพรรดิเด็กบางพระองค์สิ้นพระชนม์ด้วยอาการป่วย ขณะที่อีกฝ่ายเชื่อว่าเป็นการกำจัดทางการเมือง แม้หลักฐานจะไม่อาจชี้ชัด แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจปฏิเสธคือ บัลลังก์มังกรในยุคนั้นไร้ความศักดิ์สิทธิ์ และกลายเป็นเพียงเครื่องมือของอำนาจ
ตระกูลหลี่ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด ญาติพี่น้องของนางได้รับตำแหน่งอ๋อง ครอบครองหัวเมืองสำคัญทั่วแผ่นดิน นี่คือการทำลายขนบเดิมของราชวงศ์ฮั่นที่สงวนตำแหน่งอ๋องให้ตระกูลหลิว ขุนนางอาวุโสจำนวนมากนิ่งเงียบ ไม่ใช่เพราะเห็นด้วย แต่เพราะยังจำความโหดเหี้ยมในอดีตได้ดี ความเงียบนี้เองที่ทำให้ลฺหวี่ จื้อเชื่อว่าตนชนะแล้ว ชนะทั้งศัตรู ชนะระบบ และชนะประวัติศาสตร์ แต่ประวัติศาสตร์ไม่ใช่สนามรบที่ผู้ชนะเขียนเรื่องราวได้เพียงฝ่ายเดียว หลังม่านมังกรเริ่มเกิดรอยร้าว ความไม่พอใจสะสมอยู่ในเงามืด เมื่อไทเฮาล้มป่วยหนัก การเคลื่อนไหวของฝ่ายตระกูลหลิวเริ่มชัดเจน ขุนนางเก่าที่เคยภักดีต่อฮั่นเกาจู่ รอคอยจังหวะนี้มานาน พวกเขาไม่อาจโค่นลฺหวี่ จื้อขณะนางยังมีชีวิต แต่พวกเขามั่นใจว่าหลังความตายทุกสิ่งจะเปลี่ยนไป ลฺหวี่ จื้อบนเตียงบรรทมยังคงสั่งการ นางรู้ดีว่าหลังจากลมหายใจสุดท้าย ตระกูลของนางจะถูกชำระบัญชี แต่นางไม่มีทางเลือกอื่น หากไม่ปูทางให้ตระกูลหลี่ครองอำนาจ นางก็ไม่อาจรักษาอำนาจของตนเองได้ในวันนี้ นี่คือโศกนาฏกรรมของผู้ปกครองที่ใช้ความกลัวเป็นรากฐาน ยามมีชีวิตทุกคนสยบ ยามสิ้นลมไม่มีใครปกป้อง เมื่อไทเฮาสิ้นพระชน พายุที่ก่อตัวมานานก็ปะทุขึ้นอย่างรุนแรง เหล่าขุนนางและเชื้อพระวงศ์ตระกูลหลิวลงมืออย่างรวดเร็ว ตระกูลหลี่ถูกกล่าวหาว่าชิงบัลลังก์ฆ่าล้างอย่างไม่ปราณี ผู้ที่เคยยิ่งใหญ่เมื่อวานกลับล้มตายหรือถูกเนรเทศในวันนี้ ไม่มีการไว้หน้า ไม่มีความเมตตา ประวัติศาสตร์ในช่วงเวลานั้นจึงเขียนด้วยโลหิตเพื่อชำระสิ่งที่ผู้คนเชื่อว่าเป็นความผิดพลาดของยุคสตรีครองอำนาจ
ชื่อของลฺหวี่ จื้อถูกจารึกไว้ด้วยถ้อยคำรุนแรง นางถูกกล่าวขานว่าโหดเหี้ยม อำมหิต และเป็นสัญลักษณ์ของอันตรายเมื่อสตรีก้าวขึ้นสู่อำนาจ อย่างไรก็ตาม นักประวัติศาสตร์สมัยใหม่จำนวนหนึ่งตั้งข้อสังเกตว่า ภาพลักษณ์ดังกล่าวอาจถูกขยายโดยผู้ชนะในภายหลัง มีข้อขัดแย้งระหว่างแหล่งข้อมูล บางฝ่ายมองว่านางเป็นทรราช ขณะที่อีกฝ่ายเห็นว่านางเป็นนักการเมืองที่แข็งแกร่ง ผู้รักษาเสถียรภาพของราชวงศ์ในช่วงเปราะบางที่สุด ความจริงอาจอยู่กึ่งกลาง ระหว่างความโหดร้ายที่ไม่อาจปฏิเสธ และความสามารถในการปกครองที่ยากจะมองข้าม หากปราศจากลฺหวี่ จื้อ ราชวงศ์ฮั่นอาจแตกสลายตั้งแต่ยุคต้น นางประคองแผ่นดินที่เพิ่งผ่านสงครามยาวนาน รักษานโยบายผ่อนปรนต่อราษฎร และหลีกเลี่ยงศึกใหญ่ภายนอก ในมุมนี้นางคือผู้สร้างเสถียรภาพ แต่ในอีกมุมหนึ่ง วิธีการของนางได้สร้างบาดแผลทางการเมือง ที่ต้องใช้ความรุนแรงลบล้างในรุ่นถัดมา มรดกของนางจึงไม่ใช่สิ่งที่สามารถตัดสินด้วยคำว่าดีหรือชั่วเพียงคำเดียว ลฺหวี่ จื้อชนะทุกคนในยุคของตน ชนะศัตรู ชนะขุนนาง ชนะจักรพรรดิ และชนะระบบที่ออกแบบมาเพื่อกีดกันสตรี แต่สุดท้ายนางแพ้ประวัติศาสตร์ เพราะเรื่องราวถูกเขียนโดยผู้ที่โค่นล้มสิ่งที่นางสร้าง เมื่อเวลาผ่านไป เงาของนางยังคงทอดยาวอยู่เหนือราชวงศ์ฮั่น เป็นคำเตือนว่าอำนาจที่ได้มาด้วยความกลัว อาจคงอยู่ได้ชั่วชีวิตหนึ่ง แต่จะถูกตัดสินอย่างโหดร้ายยิ่งกว่าในหน้าประวัติศาสตร์ และนั่นคือมรดกที่แท้จริงของลฺหวี่ จื้อ สตรีผู้ยืนอยู่เหนือบัลลังก์มังกร ผู้ปกครองแผ่นดินในนามของผู้อื่น และเป็นหลักฐานว่า ในโลกแห่งอำนาจ ไม่มีชัยชนะใดที่ปลอดจากราคาที่ต้องจ่าย แม้ผู้ชนะจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดของยุคสมัยตนเอง แต่ประวัติศาสตร์จะเป็นผู้ตัดสินในวันข้างหน้าเสมอ